ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่สามร้อยสี่สิบ ลืมเลือน หก ลู่เซิ่งผุดสีหน้าใคร่ครวญแวบหนึ่งก่อนจะเก็บตำราไว้ที่เดิม เจ้าชื่ออะไร เขาหันไปมองเฟยไปหลิง เฟยไปหลิงไปจากสีขาวหลิงจากผ้าไหม เฟยไปหลิงตอบตามตรงกำลังเก็บสมุดบันทึกบนพื้นขึ้นมาอ่านอยู่พอดี เฟยเซินเต๋อบิดาเจ้าชอบออกทะเลหรือ ไม่เคยได้ยินมาก่อนท่านพ่อของข้าชอบเก็บงานพู่กันภาพวาดและของโบราณเฟยไปหลิงส่ายหน้าพอดีที่นางพลิกไปเห็นคำพูดนั้นสีหน้ากลายเป็นซีดขาวทันที เป็นอะไรไปเจ้าคิดอะไรออกหรือลู่เซิงซักทันใด ข้าเคยได้ยินลูกผู้พี่เล่าให้ฟังว่าพวกท่านพ่อได้ของโบราณชิ้นหนึ่งมาโดยบังเอิญกำลังตั้งใจทดสอบความสามารถพิเศษในของโบราณชิ้นนั้นอยู่พอดีเฟยไปหลิงกล่าวเสียงกระซิบหรือว่าผลกระทบจากของโบราณชิ้นนั้นทำให้ตระกูลกลายเป็นแบบนี้ ไม่รู้แต่ก็มีความเป็นไปได้ลู่เซิงพยักหน้า เขาเดินวนในห้องอีกรอบไม่พบเบาะแสใดๆที่มีประโยชน์อีกจึงค่อยเดินออกจากห้องนอน พาข้าไปหาห้องเก็บของสะสมของบิดาเจ้าลู่เซิงสั่ง ตกลงเฟยไปหลิงไม่ลังเลนางไม่ทราบว่าบุรุษผู้นี้เข้ามาทำอะไรกระนั้นตอนนี้เขาเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวในการออกจากที่นี่ของนางและความหวังหนึ่งเดียวที่จะช่วยเหลือผู้ตรวจการซือหม่าซิ่ว ดังนั้นนางจึงตัดสินใจร่วมมือกับอีกฝ่ายสุดกำลัง ทั้งสองเดินไปตามระเบียงต่อ ท่านพี่ ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกของเด็กผู้หญิงดังมาจากด้านหลังอย่างรางเลือน เสียงเฉื่อยชาอยู่บ้างไม่มีเสียงสูงต่ำเหมือนกับเสียงทักทายตอนพบเจอกันในยามปกติ เฟยไปหลิงผุดสีหน้ายินดีหันกลับไปในทันที ชิงชิงใช่เจ้าหรือไม่ชิงชิงนางเห็นเด็กผู้หญิงสวมกระโปรงขาวที่ยืนอยู่ในความมืดครึ้มของระเบียงสีผิวขาวซีดของอีกฝ่ายสะดุดตาเป็นพิเศษท่ามกลางความมืดมิด ท่านพี่กลับมาเถอะอยู่ด้วยกันกับข้าพวกเราไม่ต้องสนใจคนอื่นๆขอแค่พวกเราอยู่ด้วยกันก็พอเด็กผู้หญิงกล่าวเสียงกระซิบ อยากให้ข้าอยู่กับเจ้าด้วยหรือไม่ลู่เซิงชะโงกหน้าเข้ามาขัดขวางการพบหน้ากันอีกครั้งของพี่น้องเขาถือกระบี่เดินเอื่อยๆเข้าหาเด็กผู้หญิงคนนั้นพร้อมกับเลียริมฝีปาก ท่านพี่หนีไปก็เปล่าประโยชน์นี่เป็นชะตากรรมของพวกเราเด็กผู้หญิงกระซิบไม่สนใจลู่เซิงแม้แต่น้อย เพราะเจ้านางเลยอยู่ที่นี่ได้นานขนาดนี้กระมังลู่เซิงยิ่งเดินยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเดินยิ่งประชิด เมื่อช่องว่างเปิดออกทุกอย่างจะกรูกันออกมาพวกเราช่วยอะไรไม่ได้เขตทั้งเขตไม่อาจช่วยเหลือเด็กผู้หญิงกล่าวอย่างสงบฉวยโอกาสที่ข้ายังรักษาสติส่วนหนึ่งไว้ได้ท่านพี่ตัดสินใจเถอะ ตุบ เวลานี้ลู่เซิงเดินมาถึงด้านหน้าเด็กผู้หญิงแล้วเขาก้มลงมองนาง เด็กผู้หญิงยังคงพูดอย่างราบเรียบด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ไม่มีประโยชน์ท่านทำร้ายข้าไม่ได้ไม่ว่าท่านจะแข็งแกร่งขนาดไหนในโลกเดิมแต่สำหรับข้าแล้วล้วนเป็นแค่อัก คอของนางถูกมือใหญ่ที่เหมือนกับคีมยักย้ายบีบเอาไว้ร่างถูกยกขึ้นด้วยมือข้างเดียว บอกมา สิ่งที่ทำให้พวกเจ้ากลายเป็นแบบนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ลู่เซิงสนใจสิ่งนี้มาก ท่านพี่อย่าฟังคำโกหกนางนางเป็นตัวปลอมนางต้องการหลอกท่านเพื่อให้ท่านติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลทันใดนั้นสุดปลายระเบียงที่อยู่อีกด้านหนึ่งของพวกลู่เซิงก็มีเด็กผู้หญิงขาวซีดที่สวมกระโปรงขาวเหมือนกันเดินออกมา ใบหน้าของเด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนกับคนตรงหน้าเพียงแต่ว่ากระสับกระส่ายเล็กน้อยขาดความเยือกเย็นหลายส่วนมีความจริงใจหลายส่วน เฟยไปหลิงมองด้านหน้าแล้วมองด้านหลัง นางปวดศีรษะอย่างกระทันหันน้องสาวทั้งสองเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่ตำหนิบนร่างที่เล็กมากก็ยังเหมือนกัน ท่านพี่ฟังข้ารีบตามคนผู้นี้ไป ท่านพี่อย่าไปท่านไม่เหมือนกับคนอื่นๆออกจากที่นี่ไปท่านจะจบสิ้นอย่างแท้จริง ท่านพี่อย่าฟังนางสิ่งที่กระจัดกระจายอยู่ในนี้ไม่ใช่สิ่งที่ท่านจะรับมือได้รีบออกไปจากที่นี่สำคัญที่สุด ท่านพี่ข้าต่างหากตัวจริง นางกำลังหลอกลวงท่าน เป้าหมายของนางคือต้องการให้ท่านออกไปจากคฤหาสน์แห่งนี้ ท่านพี่ฟังข้า ท่านพี่ข้าเป็นตัวจริง หนวกหูหูหนวกหูจะตายแล้ว ตูม กำแพงของห้องนอนด้านข้างถูกลู่เซิงตบถล่มด้วยหนึ่งฝ่ามือหินทรายจำนวนมากกระจัดกระจายออกมาในนี้มีปราณจริงแท้กับแก่นมารแทรกอยู่ด้วย เฟยชิงชิงที่เป็นเด็กผู้หญิงสองคนถูกกรวดหินกระเด็นใส่ร่างจางลงอย่างรวดเร็วไม่นานก็หายไป นำทางไปห้องเก็บของสะสมลู่เซิงมองเฟยไปหลิงอย่างเหลืออด เฟยไปหลิงรีบพยักหน้าอย่างสั่นกลัว ท่านพี่ท่านไปไม่ได้ ท่านพี่ท่านต้องไปที่นั่นเป็นบ่อเกิดของทุกอย่าง นางกำลังโกหกสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะแตะต้องได้ นางต่างหากที่โกหกรีบออกไปจากสถานที่นี้ให้เร็วที่สุด เปรี้ยง ลู่เซิงฟาดศีรษะของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจนแหลก จากนั้นก็วุบไหวร่างดุจสายฟ้าอาศัยจังหวะที่เด็กผู้หญิงอีกคนไม่ทันตั้งตัวฟันกระบี่ใส่ เปรี้ยง เด็กผู้หญิงถูกพละกำลังอันมหาศาลบนตัวกระบี่ฟาดโดนตัวร่างกระเด็นออกไปกระแทกกับกำแพงด้านข้างอย่างหนักหน่วงจากนั้นก็ระเบิดกลายเป็นเลือดเนื้อกองหนึ่งค่อยๆไหลลงมา ชิงชิงเฟยไปหลิงตกใจทั้งหวาดกลัวทั้งทำอะไรไม่ถูกชิงชิงอย่าตายนะ นางรีบพุ่งเข้าไป แต่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวก็ถูกลู่เซิงสับฝ่ามือใส่คอก่อนสลบสลายไป ลู่เซิ่งโคลงศีรษะในขณะที่หิ้วเฟยไปหลิงไว้พอสัมผัสได้ว่ามีพลังอาวรณ์เล็กๆสองสายค่อยๆไหลเข้ามาในร่างอารมณ์พลันเบิกบานขึ้นไม่น้อย เฟยไปหลิงมองไม่ออกมีหรือเขาจะมองไม่ออกด้วยคนทั้งสองเป็นตัวปลอมพูดคำโกหกมดเท็จเหลวไหลเพื่อล่อลวงเฟยไปหลิงทำให้นางแยกแยะความจริงไม่ออก น่าเสียดายที่มาเจอข้าลู่เซิ่งสนใจตระกูลเฟยขึ้นเรื่อยๆเขายกกระบี่ขึ้นตัวกระบี่ที่ฟาดใส่เฟยชิงชิงเมื่อครู่กำลังเลือนหายและบิดเบี้ยวแสดงให้เห็นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ความจริงเมื่อครู่ในสองคนนั้นไม่แน่จะไม่มีตัวจริงแน่นอนว่าต่อให้ฆ่าตัวจริงไปลู่เซิงก็ไม่มีทางยอมรับ ขอแค่เป็นคนที่เขาฆ่าล้วนเป็นตัวปลอมทั้งนั้น ลู่เซิงคิดแบบนี้ เขาหิ้วเฟยไปหลิงด้วยมือข้างหนึ่งพร้อมเล็งหาทิศทาง จากนั้นก็ถีบกำแพงที่เหลืออยู่จนล้มก่อนจะสาวเท้าเข้าไปในห้อง ตูม เกิดเสียงดังสนั่นกำแพงในห้องถูกลู่เซิงถีบถล่มเขาเดินเข้าไปในช่องใหญ่บนกำแพงอีกด้านหนึ่งของช่องคือห้องนอน ตูม เขาใช้วิธีการเดิมซ้ำอีกโดยฟันกระบี่ใส่กำแพงหินที่ขวางทางอยู่ด้านหน้าปราณจริงแท้อันร้อนแรงและบ้าคลั่งรับผิดชอบเป่ากรวดหินออกไปสิ่งที่มีผลอย่างแท้จริงคือพละกำลังทางกายเนื้ออันน่าสะพรึงกลัวของเขา กลิ่นอายประหลาดที่กระจายอยู่ในอากาศเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหลังจากลู่เซิงเดินเข้าใกล้ หลังจากตัดทะลุห้องนอนสามห้องเขาก็มาถึงสวนดอกไม้แห่งหนึ่งที่มีบ่อน้ำคนคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างบ่อน้ำโดยหันหลังให้เขามองไม่เห็นใบหน้า ลู่เซิงมองอยู่ห่างๆแยกแยะออกว่านั่นเป็นบุรุษซึ่งกำลังใช้สองมือยันขอบบ่อน้ำโดยไม่ขยับเขยื้อน ครืน สายฟ้าแลบขึ้นส่องสว่างทุกสิ่งในพริบตา ลู่เซิงค่อยเห็นชัดว่าคนผู้นั้นสวมเครื่องแบบผู้ตรวจการจากกรมหยินหยางในเขตจันทราศาสตร์อีกทั้งมือของเขายังถูกตะปูตอกติดกับหินขอบบ่อเลือดไหลสายไหลตามขอบลงไปในบ่อ ผู้ตรวจการซือมาอยู่ๆก็มีเสียงดังมาจากด้านหลังลู่เซิง เขาหันไปเห็นหญิงสาวงดงามสวมอาภรณ์สีขาวที่มุดออกมาจากช่องบนกำแพงด้านหลัง หญิงสาวคนนี้ก็คือเฟยไปหลิงที่เขาเพิ่งฟาดสลบไป ลู่เซิงงุนงงก่อนจะมองเฟยไปที่ตนหิ้วอยู่แล้วมองดูเฟยไปหลิงที่มุดออกมาด้านหลังอีกรอบ นั่น นั่นมัน พอเฟยไปหลิงที่อยู่ด้านหลังเห็นคนบนมือลู่เซิงหน้างามก็ฉายแววแตกตื่นหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้น เหตุใดจึงมีคนที่เหมือนกับข้าได้ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นลู่เซิงยกเฟยไปหลิงขึ้นมาสะบัดสะบัดกลับพบเห็นอย่างประหลาดใจว่าฝ่ามือของตนที่จับนางอยู่กลายเป็นกึ่งโปร่งแสงตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ คนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอมกันแน่ ลู่เซิงสงสัยอยู่บ้างแต่ไม่นานเขาก็คร้านจะขบคิดสนใจทำไมว่านางเป็นตัวจริงตัวปลอมขอแค่ไปถึงต้นตอความจริงก็จะปรากฏเอง เขาไม่สนใจคนข้างบ่อน้ำหากเดินอ้อมไปจากด้านขวาแล้วตัดตรงไปยังห้องเก็บของสะสมที่อยู่ทางซ้ายสุดของห้องแถว เปรี้ยง สลักประตูถูกทำลายลู่เซิ่งผลักประตูเข้าไปพริบตาที่เห็นด้านในห้องเก็บของสะสมเขาก็อดงุนงงไม่ได้ ในห้องเต็มไปด้วยของสะสมทว่าตรงกลางมีคันฉ่องทรงกลมบานหนึ่งเป็นคันฉ่องแก้วที่ขนาดสูงเท่าคน ความน่าประหลาดก็คือสิ่งที่คันฉ่องสะท้อนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในห้องหากเป็นถ้ำอันเวิ้งว้างสีเทาที่ปิดสนิทตรงกลางถ้ำมีบ่อน้ำบ่อหนึ่งสิ่งที่ฉายออกมาในกระจกก็คือแกนกลางของบ่อน้ำบ่อนี้ หมอกสีเทาจางๆจำนวนมากไหลออกมาจากบ่อน้ำเป็นระยะ จากนั้นก็แผ่กระจายตามคันฉ่องออกไปด้านนอก หมอกสีเทาเหล่านี้เพิ่งจะออกมาก็สลายหายไปในอากาศไม่เหลืออะไรสักอย่างเดียวแต่ลู่เซิ่งรู้สึกในทันทีว่าหมอกสีเทานี้เป็นต้นตอของกลิ่นเหม็นที่ตนสัมผัสได้ สิ่งนี้คือประตูแห่งความเจ็บปวดลู่เซิ่งคิดขึ้นได้ในทันทีสูดหายใจเย็นเยียบเฮือกหนึ่ง เขาเคยเห็นประตูใหญ่บนลานกว้างทองคำและเคยแย่งชิงประตูที่คล้ายกันมาบานหนึ่งแต่ว่านั่นไม่ใช่ประตูที่เปิดได้จริงๆตามบันทึกบนคัมภีร์รวมถึงคำบรรยายของราชาเงามืดพวกมันแค่เชื่อมไปยังเขตกันชนใกล้ๆโลกแห่งความเจ็บปวดเท่านั้น ส่วนสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเหมือนจะเป็นทางเชื่อมที่เชื่อมสู่โลกแห่งความเจ็บปวดอย่างแท้จริง ตอนนี้เฟยไปหลิงที่มาทีหลังตามเข้ามาแล้ว นางยืนอยู่หลังลู่เซิ่งด้วยใบหน้าเรียบเฉยยังมีซือหม่าซิ่วก็ติดตามมาด้วยสีหน้าเฉื่อยชาเช่นกันมือถือมีดสั้นไว้เล่มละข้างเพียงแต่ส่วนปลายเล็กๆของมีดสั้นอยู่ในสภาพโปร่งแสง สวบ ทันใดนั้นลู่เซิ่งก็รู้สึกปวดที่มือขวาเฟยไปหลิงที่ก่อนหน้านี้สลบสลายไม่ทราบว่าเอามีดสั้นที่เหมือนกันเล่มหนึ่งมาจากไหนแทงใส่กลางฝ่ามือขวาของลู่เซิ่งอย่างรุนแรงทั้งยังแสดงสีหน้าดุร้ายอึมครึม นี่ก็คือการปนเปื้อนจากความเจ็บปวดไร้กาจจริงๆลู่เซิ่งยกมือขึ้นถึงกับเจาะการป้องกันของกายเนื้อได้ ต่อให้อีกฝ่ายมีอาวุธลึกลับและพิเศษก็ตาม เปรี้ยง เขากระทืบส่วนเอวของเฟยไปหลิงที่อยู่ด้านข้างอย่างหนักหน่วง เสียงกระดูกหักนับไม่ถ้วนดังขึ้นเฟยไปหลิงกระอักเลือดประกายตาริบหรี่ลงกว่าเดิมเห็นได้ชัดว่าใกล้จะไม่ไหวแล้ว เขาปล่อยมือขวามองดูฝ่ามือขวาที่กำลังโปร่งแสงและจางลงด้วยความเร็วสูงแสดงให้เห็นว่ากายเนื้ออันแข็งแกร่งของเขาต้านทานการปนเปื้อนจากความเจ็บปวดไม่ได้ ลู่เซิ่งยืดเล็บออกมาบนมืออีกข้างจากนั้นก็เฉือนข้อมือขวาอย่างแผ่วเบาฝ่ามือร่วงตกลงด้านล่างอย่างสบายๆเหมือนกับลูกท้อที่สุกงอมแล้ว ถัดจากนั้นเลือดเนื้อตรงส่วนที่ขาดของฝ่ามือขวาก็สานตัวและเติบโตอย่างรวดเร็วเกิดเสียงซ่าๆดังไม่ถึงห้าอึดใจมือใหม่เอี่ยมก็ปรากฏขึ้นบนร่างลู่เซิง ถึงกับแทงทำร้ายกายเนื้อของเราได้ยอดเยี่ยมจริงๆลู่เซิงจ้องมองมีดสั้นบนมือคนทั้งสามอย่างสนอกสนใจ ส่วนมือที่ถูกตัดทิ้งไปถ้าหากเขาต้องการจะให้งอกมือร้อยข้างในหนึ่งชั่วยามก็ไม่มีปัญหา
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ